คลิปนี้ก็จะไม่มีการ เอ่อตัดคลิปนะครับ คืออัดเสร็จแล้วลงเลยครับ พอดีพี่รีบนะครับ เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปมานานเนาะ วันนี้ก็มีเกมเข้ามาก็คือเกม Among Us มันสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นเกมคอมสามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับ วิธีการเล่นก็คือถ้าเรากดไปที่ปุ่มออนไลน์นะครับ ถ้าไม่มีเน็ตก็กดไปที่ปุ่ม Free Play ก็ได้ด้านล่างนะครับ กดไปที่ออนไลน์เสร็จแล้ว ก็ ถ้าคุณจะ สร้างเล่นเองนะครับ ก็กดตรง Create Game ข้างบน horse นะครับ ติ้งแล้วมันก็จะขึ้นมา ถ้า Imposter สองคนก็ต้องมีคนเล่นเจ็ดคนอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนดีกว่าว่า Imposter คืออะไร เกมนี้นะครับก็จะมี หลักๆ ตัวละครหลักๆเลยคือมีตัวละครอยู่สองตัวนะครับ ก็เป็น crewmate กับ Imposter นะครับ Imposter ก็คือมีหน้าที่ไล่ฆ่า crewmate ไปเรื่อยๆ อย่าให้ crewmate จับได้นะครับ ส่วน crewmate ก็มีการทำหน้าที่ทำ quest แล้วก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ report ไอ imposter ให้ออกไปจากยานแล้วนะครับ crewmate ก็จะเป็นฝั่งที่ชนะนะครับ มาส่วนกันที่ข้างบนสุดกันเลยครับ ไอตัวเนี้ย นะครับ ก็เป็นตัวตั้งชื่อนะครับ ขอเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ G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  ไม่เอา M A W I N อันนี้ก็เป็นชื่อของผมนะครับ ส่วนอันนี้ด้านล่างล่างขวามือเห็นปะล่างขวามืออะล่างขวามืออะ ก็จะเป็นตรงรูปโลกนะครับ ให้เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเลือกได้ว่าเราจะเล่นทวีปไหนนะครับ North America แต่ผมเล่นลง North America ครับแล้วกดเข้าไปที่ วิธีการเล่นนะครับก็กดเข้าไปที่ไฟล์เกม ผมเอาเป็น imposter หนึ่งคนพอ ไงถ้ามันมีคนเป็น ไง <coughs> รีบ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  เข้ามาเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมผมชื่อมาวิน อ่ะ ออกไปสวย นี่ <laughs> มาวิน มาวิน ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์หน้าไหนยูทูบเบอร์ ไม่มียูทูบเบอร์อะยังโอมยังโอมยังโอม ยังโอม ยังโอมยังโอม เดินโคตร slow ฝั่งซ้ายมือนะครับเขาก็อาจจะเป็นอะไรนะครับ ส่วน ก็มี imposter หนึ่ง call for oil emergency meeting ก็คือสามครั้ง emergency cooldown สามสิบวิ ก็คือสามสิบวิก่อน ส่วนตัวตัวของ crewmate นะครับ ก็ เอ้ยกฎของเกมอะครับ ก็คือแบบอันนี้คือแบบ secret เลยนะ ก็คือแบบก็เป็นข้อได้เปรียบฝั่งของ Imposter นะครับ ก็คือเวลาเรากด sabotage ปิดไฟ ปิด reactor ปิด โอ ทู อย่างเงี้ย ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ก็จะกดโหวตไม่ได้นั่นเอง นะผมได้เป็น crewmate นะครับ <laughs> ทำไมเกิดตรงนี้ นี่อันนี้คือปุ่ม emergency นะครับ เวลาเรียกคนเข้า อืม อันนี้เป็นห้อง med bay นะครับ เป็นห้องปิดตายนะครับ วิธีการดู quest ทำไงครับ กดไปตรงแผนที่ครับ แล้วมันก็จะมีติ้ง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 ขึ้นอยู่ ให้เราไล่ทำ quest ให้หมดครับ นี่เออ ตรงนี้ตรงนี้มีอยู่ครับ มันมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลือง แล้วมันก็มีปุ่ม use ปึ้ง แต่ละ quest มันก็จะมีภารกิจไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันไป ก็ค่อนข้างระแวงเล็กน้อย อันนี้โคตรยาก ล่าง ซ้ายบน อ่ะ ตายไปแล้ว เฮ้ย Hide and seek โอ้ย แพ้แน่เลย ดูจาก imposter แอดเบดวีอุ้ย เป็นห้องปิดตายซะด้วย Pink Soul F W W ส้ม คู in Security and I G สี่สาม สอง หนึ่ง อืม ผมว่าสีส้มดูแปลกๆ <coughs> สีส้มดู <coughs> อืม โห คือสถานการณ์ตึงเครียด โอ้ quest ไม่ขึ้นเลยอะ quest ไม่ขึ้นกันเลย quest ไม่ขึ้นกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวผมขอ เอ เอฟ เค นะคือ ถ้ามีคนตายคือชัดเจน เดี๋ยวผมทำเนียนดู security ก่อน โอเคกลับมาแล้วท่าน <coughs> ก็โอเค อุ้ยตาย เฮ้ย เมื่อกี้ใครฆ่าผมวะ คอมเมนต์หน่อย skip ให้ผมตายว่ะ ก็ผีก็สามารถช่วยทำ task ได้นะครับ ผมไม่ไหวนะ เรียบร้อย easy ต่อไปห้อง electrical เป็นห้องไฟส้มบอกที่เป็น ใครเป็นวะ คอมเมนต์นะคอมเมนต์หน่อย เมื่อกี้ เอ เอฟ เค มา นี่ก็เป็นการต่อสายไฟ ก็จะมี quest ที่แตกต่างกันไปนะครับ <coughs> จะตะโกนทำไมเนี่ย เสียงแหบเลย อันนี้เป็นเก็บขยะ <laughs> เก็บใบไม้ เหมือนเครื่องดูดใบไม้อะไรประมาณนั้น ปิ้ว <coughs> อันนี้เป็นส่วนของห้อง ห้อง เอ่อ ห้องอะไรไม่รู้ ห้องอะไรวะ navigation จริง อะ หลบผม <coughs> ใครเป็นวะ ใคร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 ครับ โม I was erector เฮ้ย reactor ช่างมันช่างมัน เอ้ยเราจะแพ้ไหมนะ ถ้า impostor เก่งๆหน่อยก็จะชนะหมดเลยนะครับ โอ้สีเหลืองไม่ก็สีส้ม นี่ ก็คือเล่นหนีแพ้แน่ หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง ตายไปซะ ใช่หรือไม่ ผมว่าสีส้มมาตั้งนานแล้ว Was not the imposter แพ้แพ้ โอ้ย เครียดเลย ต้องไล่ทำ quest ให้เสร็จเร็วๆอะ ทำ quest ทำ quest ทำ quest ดาวน์โหลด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 เร็ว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  Navigation to my tablet ต่อไปมา tablet to ที่ไหนวะ ผีก็สามารถช่วยทำ quest ได้นะครับ ไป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 ต่อไปต่อ quest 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 ไอแอดมิน อัปโหลดไฟล์ เออมาที่เราเรื่องกัน แพ้แล้ว ต่อไปก็เป็นส่วนของไอตัวนี้รูดบัตร คนอื่นเขารูดบัตรกันนานนาน อ่ะดูฟ้าเนี่ย คนอื่นเขารูดอย่างเงี้ยมันก็ไวไป ส่วนอันนี้มันก็ช้าไปต้องรูดแบบพอดีพอดีนะครับ <laughs> easy เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เร็ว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 รีบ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  เออจะแพ้แล้ว โอ้ยต่อจะไป แล้วจะมาขาดอะไรตอนนี้นี่ คือตอนนี้ช่วยทำ quest อย่างเดียว quest เราจะเสร็จหมดแล้ว เหลือ storage เติมน้ำมันเติมน้ำมัน โอเค ตอนนี้เคส quest ผม เอ้ย ยังไม่เสร็จ โอ้ยมันขึ้น แพ้ หรือไม่ชนะ โอ้ สีเหลืองเป็น โอ้โห quest จะเสร็จอยู่แล้ว ก็ส่วนของตัว เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ